อะค่ะมาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชื่อดินนะคะคลองสามสิบตำบลทองหลางนะคะอำเภออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก อันนี้คือเศรษฐีนีค่ะ นี่เจ้าของที่ดินนะคะ เจ้าของที่ดินเราคุยคุยอะไรกับคุณลูกค้าเลยค่ะ คุณเจ้าของที่ดินนี่คือเหมือนจับกลางมากค่ะวันนี้ ระดับเศรษฐีนีนะคะมาปักธงเอง ดิฉันยอมค่ะเพราะเราโดนฝึกมาอย่างดีแล้วใช่ไหมคะ
จากจากอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรสำนักเดียวกัน
แต่ก่อนนี้เราก็ไปปักธงใช่ไหม
สิทธิ์สมัครเดียวกันวันนี้
ตากแดดนะคะสำนักเดียวกันนะคะ ทุกวันนี้ค่ะเพื่อนดิฉันนะคะ เป็นเจ้าของที่ดินหลายร้อยไร่หลายร้อยไร่แล้วเนาะอนาคตที่เศรษไม่ใช่อนาคตทุกวันนี้หล่อนเป็นเศรษฐีนีไปแล้วนะคะ วันนี้แต่หล่อนมาปักธงเองนะคะ ในที่ดินของหล่อนนะหล่อนปักป้ายเองปักธงนะคะ เนี่ยค่ะ คนรวยเขาทำงานกันแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยจากแต่ก่อนขาวๆนะคะตอนนี้ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับเจ้าของที่ดินเลยนะคะที่นี่เราโซน
สภาพดูไม่ได้เลย ค่ะ
A B C เราจะขายยกโซนใช่ไหมคะคุณออน
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ใครอยากที่จะยกโซนนะคะ
อ่า
โซนไหนก็ได้เลือกได้เลย เลือกได้เลยนะคะโซนละ
แล้วแล้วแล้วโซนโซน A แปลงแบ่งขายเป็นแปลงไหมโซน A
ยังค่ะยังค่ะ A B C D ขอสงวนว่ายกห้าไร่ก่อนนะคะ
ยังยัง ว่า
ส่วนใครที่ต้องการหนึ่งไร่สองไร่สามไร่สี่ไร่ก็
อ่า เป็นแปลงหนึ่งไร่อ่า เอา E
โซนด้านหลังนะคะก็คือ E ถึง
อ่า ตั้งแต่โซน
H นะคะ E E F
อ่า E F
G H
G H H นะคะแต่ตอนนี้
อย่างนี้ถ้าเหมายกแปลงนี้ราคาพิเศษด้วยไหมคะ
ราคาพิเศษสำหรับนักลงทุนเลยค่ะตอนนี้ที่ยกโซนไปแล้วก็จะมีเอ่อที่ปิดไปแล้วก็จะมี
อ๋อ สุดยอดค่ะ
H นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ไล่ขึ้นมาเนาะเป็น G ถ้าใครสนใจในราคาที่เบาๆก็รีบมานิดนึง เพราะว่าโซนหลังๆก็จะขยับขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่ นี่เจ้าของขายเองนะคะ ราคาเราไม่มีการอัพถูกไหมคะคุณออน ราคาเจ้าของขายขนาดไหนนะคะ เราก็ขายตามราคานั้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนดิฉันเอง
หน้าดำไปแล้วค่ะตอนนี้เพื่อทุกท่านนะคะ
ค่ะเนี่ยค่ะจากแต่ก่อนจากแต่ก่อนคุณขาวกว่านี้นะคะดิฉัน เหมือนดิฉันเลยค่ะแต่ก่อนดิฉันก็ขาวกว่านี้นะคะนี่ก็ขาวค่ะ
ก็อย่างว่าเนาะใครมาเป็นนายทุนแล้วความเครียดก็จะมาเยือน <laughs> ความสวยความหล่อก็จะหายไป
อ่า เนี่ยนะคะ
แต่ไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะ
รวยแล้วจะสวยให้ดู
เออ ตอนนี้เรายอมดำไปก่อนใช่ไหมคะคุณคุณออน เนี่ยค่ะถ้า
ดำ ดำแต่มีความสุขเพราะได้แบ่งปันที่ดินสวยๆงามๆให้กับทุกท่านได้จับจองนะคะในราคาเบาๆราคาจับต้องได้ของคลองสามสิบนะคะใกล้ถนนสี่เลนเพียง
เออ
สี่จุดห้ากิโล
ห้ากิโลค่ะ
มาจากมสวองครักษ์แค่ สิบสี่ สิบห้า กิโลโอ้โหสุดยอดเลยทำเลตรงนี้ค่ะรีบมาจับมาจองนะคะติดต่อพี่เปิ้ลได้เลยนะคะ
ค่ะเห็นไหมคะท่านจะได้ที่ดินที่แบบซื้อตรงกับเจ้าของที่ดินเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีการบวกราคาเพิ่มนะคะเปิ้ลเน้นทุกแปลงที่เปิ้ลขายนะคะท่านจะได้จากเจ้าของโดยตรงเลยนะคะ ราคาย่อมเยานะคะ ไม่มีการบวกเพิ่มนะคะ ที่ดินที่นี่ค่ะ ราคาถูกมากค่ะ เริ่มต้นที่ หกแสน บาทนะคะ รีบทักมาหาเปิ้ลเลยค่ะ เพจขายที่ดิน YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปด ค่ะ บ๊ายบายนะคะคุณเศรษฐีนี
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะค่ รีบมาชมกันนะคะ